มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ก็อยู่ในเว็บไซต์ PlayOK นะครับ วันนี้ก็เป็นเกม บันทึกเกมนะครับ ที่แข่งขันนะครับกับท่านสันตินะครับ ในศึกบูรพาพยัคฆ์นะครับ ชิงรางวัลลอตเตอรี่ของประธานซีนะครับส่วนป้านีนะครับ ก็เป็นถ้วยกอนะครับก็แบ่งแยกนะครับจากรอบที่แล้วนะครับ เป็นรอบคัดเลือกนะครับ เป็นถ้วยกอถ้วยขอนะครับไก่เก้าฟ้าก็อยู่ในสายของถ้วยกอนะครับพบกับท่านสันตินะครับ กับแผ่นนี้เป็นแผ่นแรกนะครับ ไก่เก้าฟ้านะครับก็เปิดเป็นเบี้ยตำแหน่งของมาซ้ายเม็ดซ้ายนะครับ เพื่อดูเชิงก่อนนะครับ ว่าคู่ต่อสู้จะเดินเบี้ยตัวไหนนะครับ คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้านะครับทิ่มเบี้ยตัวกลางตัวนี้มาครับเป็นเบี้ยมาตรฐานนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ยกมานะครับ ทางด้านปีกขวายกขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้ยกเม็ดขึ้นมาครับ เม็ดเข้าสู่กลางกระดาน นะครับไก่เก้าฟ้าก็เสริมโคนขึ้นไปทางด้านปีกขวานะครับ คู่ต่อสู้ครับก็เสริมโคนขึ้นมานะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นอยู่ในช่วงของการเปิดหมากนะครับ คู่ต่อสู้เลือกที่จะแปรขบวนครับเป็นเบี้ยคู่กลางนะครับ เบี้ยคู่กลางมารับม้าซ้ายนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ขึ้นเบี้ยคอควายขึ้นไปรับนะครับ ต่อสู้เสริมโคนขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งของโคน ขุนพลนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ยกเบี้ยขึ้นไปครับเป็นเบี้ยคู่นะครับ ทางด้านปีกขวา คู่ต่อสู้ก็ทิ่มริมขึ้นมาครับก็เพื่อจะกินตัดนะครับ กินตัดเรือด้านหลังเราขาดอยู่นะครับ ดังนั้นครับจำเป็นนะครับต้องหุบเรือก่อนหนึ่งตานะครับ support เบี้ยไว้ครับ คู่ต่อสู้เลือกที่จะกินตัดเข้ามานะครับ กินตัดเข้ามาก็กินตัดเข้าไปครับ กินมากินกลับไม่โกงนะครับ สีขาวเสริมมาขึ้นมาครับนะครับ จังหวะเนี้ย เราจะทิ่มตัวไหนดีนะครับ ทิ่มเบี้ยที่ขอไข่นะครับ ขึ้นไปนะครับ เพื่อทำลายโครงสร้างของเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับทิ่มเบี้ยขึ้นไปครับ จะเห็นได้ว่าเราจะกินตัดเข้าในนะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงในตำแหน่งนี้คู่ต่อสู้เลือกที่จะกินตัดในตำแหน่งนี้ครับ เบี้ยคอควายนะครับคอควาย5ขึ้นมาก่อนนะครับไก่เก้าฟ้านะครับก็เห็นว่าจริงๆแล้วจะเอาเบี้ยกินเข้าไปส่งม้าเหมือนกันนะครับ ก็ คิดแล้วคิดอีกครับ ก็ตัดสินใจนะครับ ยกม้าขึ้นไปกินจับโคนเราเห็นมีโคนอยู่ไหมครับ เห็นมีโคนอยู่ก็จับโคนไว้นะครับ มีเบี้ยด้านหลังขาดนะครับ ม้าเราจับอยู่นะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจดันโคนขึ้นมาไล่ม้า ไล่ม้าอย่างนี้ก็อยู่กันไม่ได้ครับนะครับ ตอนนี้หนีกลับไปอย่างไวนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาไงต่อเสริมตัวมาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เสริมเม็ดขึ้นมานะครับ ดังนั้นก็ดึงขาเกงไว้หน่อยหนึ่งเรากินตัดเข้าใน เบี้ยกินตัดเข้าในครับ นะครับ คู่ต่อสู้จะใช้เม็ดหรือใช้ม้ากินใช้ม้ากินขึ้นมาครับนะครับใช้ม้ากินจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะทีเดินของเราแล้วนะครับ เราได้จังหวะทีเดินฟรีหนึ่งทีนะครับ ก็เอาเบี้ยต่อยเม็ดเข้าไปนะครับ เม็ดสีขาวมีปัญหาครับ แต่คู่ต่อสู้ไม่สนใจนะครับ ยกม้าขึ้นมาจับโคนนะครับ จับโคนตรงนี้เราได้1เม็ดเม็ดเนี่ยหนึ่งจังหวะนะครับ ครับ1ติดนะครับจังหวะนี้เรายกโคนขึ้นไปนะครับจับมาเป็นเท่ากับ2ติดนะครับ ต้องเสียตัวใดตัวหนึ่งครับไม่เม็ดก็ม้านะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจนะครับเอาเม็ดกินตัดเข้ามาเลยนะครับกินเบี้ยแล้วก็ กินมาก็ต้องกินกลับชัดดีที่สุดก็ต้องใช้เบี้ยกินนะครับ คู่ต่อสู้เลือกที่จะถอยม้ากลับ ถอยม้ากลับไปแล้วก็เสริมตัวนะครับเสริมตัวหมากอย่างต่อเนื่องขึ้นไปนะครับสู่กลางกระดานโดยการเดินโคนขึ้นไปครับคู่ต่อสู้ก็เสริมโคนขึ้นมาเหมือนกันครับ เราก็โยนเม็ดขึ้นไปครับโยกเม็ดขึ้นไปเพื่อจะทำการเก็บขุนนะครับ สีขาวดันเบี้ยขึ้นมาหวังว่าในอนาคตจะหงายนะครับ แต่เราก็ยังไม่ให้หงายง่ายๆครับเก็บขุนเข้าป้อมก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอาเรือมาโจมตีทางด้านปีกขวาครับ คู่ต่อสู้ก็เก็บขุนเข้าป้อมเช่นเดียวกันนะครับ ย่อเรือหนึ่งตาครับขึ้นไปนะครับเพื่อเวลาเราเอาโคนไปใช้งานแล้วเนี่ยคู่ต่อสู้จะได้เอาเรือมากดเราไม่ได้นะครับ คู่ต่อสู้ก็เลือกที่จะเอาเรือมาประกบคู่เป็นเรือนกกระจิบอีกแล้วนะครับไก่เก้าฟ้าก็หมากอ่อนครับหมากอ่อนก็ซ้อนเรือนะครับ เพื่อที่จะโจมตีนะครับ ต่อสู้เสริมม้าขึ้นมาโอ้โหม้าคู่ครับขึ้นมาอยู่สูงแบบนี้นะครับ อ่ะตัดสินใจนะครับ ย่อเรือหุบเรือมาทางด้านปีกซ้ายอีกหนึ่งทีจับโคนไว้โคนมีปัญหาครับ นะครับ คู่ต่อสู้ไก่เก้าฟ้าตัดสินใจโยนม้าเข้ามารุกนะครับ หวังว่าจะเอาโคนมุดขึ้นมานะครับ ถ้ามาแบบนี้เราก็ต้องกินกันครับกินกันหมดเลยนะครับ ใช้โคนกินขึ้นไป คู่ต่อสู้ก็ใช้โคนกินกลับเข้ามานะครับ ไก่เก้าฟ้าตัดสินใจเอาม้าตัดเลยนะครับ ตัดไปกินไปกินกลับ ก็เบี้ยตัวนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนครับเบี้ยสีขาวนะครับ ดังนั้นไก่เก้าฟ้าก็เอาจังหวะทีเดินก่อนครับโยกเรือขึ้นไปครับจับกินม้านะครับจับกินม้าไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ไม่ยอมให้อยู่ครับ ในการเดินถอยโคนมาไล่ตั้งหน้าโคนใหม่นะครับแล้วก็ได้โอกาสครับย่อเรือมาหนึ่งตาครับจับกินเบี้ยอีกนะครับ ม้าตรงกรณีหนีนะครับ ไม่หนีเบี้ยจะขาดครับแต่คู่ต่อสู้เลือกที่จะโยนม้ามาให้โคนกินเพื่อหวังที่จะ หงายเบี้ยนะครับ เพื่อสร้างตัวละครเพิ่มขึ้นครับเราก็ไม่สนใจครับกินเลยนะครับ โคนเราอยู่ต่ำอยู่แล้วครับโคนแรกม้านะครับ คู่ต่อสู้ก็กินกลับเข้ามานะครับจังหวะนี้ต้องตัดเรือออกหนึ่งลำนะครับกินเข้าไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้กินกลับเข้ามาครับนะครับ จังหวะเนี้ยคู่ต่อสู้ก็จะเสียเปรียบอีกแล้วนะครับเราย่อเรือลงมาหนึ่งตาจับกินเบี้ยเบี้ยตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องพีชีพนะครับ คู่ต่อสู้เลือกที่จะเบี้ยเอาเบี้ยริมไว้นะครับด้วยการ หงายเบี้ยครับ เราก็ไม่ต้องสนใจอะไรเลยครับกินก่อนนะครับ กินก่อนไม่ได้ร่อนแก่นนะครับจังหวะนี้สีขาวก็พยายามตอบโต้โดยการเอาเรือมากดม้านะครับ เราก็โยกเรือไปครับจับเบี้ยนะครับ เบี้ยมีปัญหาก็ต้องหนีครับคู่ต่อสู้ก็โยกขึ้นมาหนี นะครับ เราอยู่ตากดอดกินขนมหวานครับเบี้ยเขาจะมาแล้วนะครับก็โยกขุนหนีขึ้นไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ก็ปักเบี้ยหงายมาไล่ม้าครับ ไล่ม้าเราก็ยกขึ้นไปไล่เรือ ก็เป็นการตอบโต้กันนะครับคู่ต่อสู้ก็เลือกที่จะมาจับกินเบี้ยริม ไม่ให้ครับให้ไม่ได้ครับตัวครึ่งตัวก็ไม่ให้ครับ ดันเบี้ยขึ้นไป สีขาวมาอีกครับโอ้โหก่อกวนไม่เลิกจริงๆนะครับต้องใช้แม่ทัพครับไปคุยครับ รู้สึกว่าไก่เก้าฟ้าจะโดนดัดหลังนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคู่ต่อสู้ย่อเรือลงไปหนึ่งตานะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เอาบ้างครับพยายามที่จะโจมตีบ้างกดบ้างนะครับครับ ยุทธการการกดนะครับก็เป็นประโยชน์มากนะครับเราจะเอาม้าไปจับโคนครับคู่ต่อสู้รู้ทันครับ ก็โยกเรือมากันไม่ให้ม้ามาครับไม่มาไม่มาก็ไม่เป็นไรครับเราก็ยกม้ากลับมานะครับป้องกันตารุกก่อกวน คู่ต่อสู้จะเอายังไงเอ่ยในตำแหน่งนี้ครับ เลือกที่จะเดินขุนขึ้นมาครับเราก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถยกม้าขึ้นไปจับกินเบี้ยนะครับเบี้ยหงายและก็เบี้ยคว่ำนะครับถ้าเรากินเบี้ยคว่ำก็จะได้กินโคนอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็กินเบี้ยหงายก็เลือกกันครับว่าจะเอาตัวไหนครับก็จังหวะนี้ก็ตัดสินใจยกขึ้นไปเลยนะครับจับกินสองปากนะครับ โคนมีปัญหาครับโคนของสีขาวนะครับ สีขาวก็เลือกจะดันโคนมาไล่ม้า ไล่ม้าตำแหน่งนี้เรายังไม่กินเบี้ยหงายนะครับ เราอยากจะกินแยกทางนู้นมากกว่าครับแล้วได้กินโคนด้วยนะครับ ก็เลยตัดสินใจย่อเรือลงมาหนึ่งตาจับโคนไว้โคนไม่สามารถกินม้าได้นะครับคู่ต่อสู้ก็เลยเลือกที่จะ ดันเบี้ยขึ้นมาแลกนะครับเพื่อไม่ยอมให้เสียฟรีโดนกินแยกล่างนะครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็เลือกกินเบี้ยนะครับกินเบี้ยหงายไปเรียบๆนะครับก็เริ่มเป็นต่อเยอะพอสมควรครับจังหวะนี้นะครับสีขาวเลือกจะเอาเรือมาจับกินม้าเป็นแผนการของสีขาวตั้งแต่ทีแรกนะครับ คือเม็ดเราจะขาดถ้าเรายกม้าขึ้นไปนะครับก็เลย ดันเรือครับ โยกเรือย่อเรือมาทางด้านปีกซ้าย1 2ตานะครับเพื่อผูกม้านะครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามนะครับ มาจับกินเรือแต่เรามีทางไปครับเราก็ย่อเรือมาให้เม็ดผูกไว้นะครับผูกม้าในตัวครับ คู่ต่อสู้อดรนทนไม่ไหวครับตัดสินใจเอาเบี้ยกินเบี้ยขึ้นมาครับ เราก็เอาเม็ดกินขึ้นไปครับ สีขาวหมุนโคนครับหมุนโคนมาตำแหน่งนี้จะมาทำอะไรเอ่ยเรา ก็ เห็นแล้วยังไม่มีอะไรครับก็โยนเม็ดขึ้นไปครับ ม้าเราผูกอยู่นะครับ โยกโคนออกมาทางด้านปีกขวาครับจะมาไล่เรือหรือเปล่านะครับ นี้ม้าเราจะกินไม่ได้ดังนั้นเราก็ต้อง หลบขุนก่อนครับนะครับ คู่ต่อสู้ปักโคนขึ้นมาครับมาไล่เรือเพื่อจะกินม้าฟรี ตัดสินใจเด็ดขาดครับตำแหน่งนี้ก็กินโคนไปเรียบๆนะครับ เรามีตัวค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับ แต่แปลกมากนะครับคู่ต่อสู้ไม่กินม้าครับ ตัดสินใจเอาเรือมากินเบี้ยครับไก่เก้าฟ้าก็ได้จังหวะครับเอาเรือลึกหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันครับ สีขาวลงไปหนึ่งตานะครับ เราก็เลยโยกเรือนะครับคุมของเจ็ดไว้นะครับไปจับกินเบี้ยทางด้านปีกขวาบ้างนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจทิ่มเบี้ยขึ้นมา จังหวะนี้นะครับไก่เก้าฟ้าก็มีแต้มนะครับที่จะเอาม้าไปล็อกนะครับ แล้วก็เขาจะกินอะไรให้กินไปนะครับแล้วเราจะเดินเม็ดนะครับ ออกไปทางด้านปีกขวานะครับเพื่อจะไปทำจนครับเป็นการล็อกล้อลอดคอม้านะครับดังนั้นก็ยกม้าขึ้นไปครับล็อกขุนไว้เลยนะครับคู่ต่อสู้ก็อึ้งไปอยู่พักนึงครับตัดสินใจครับเอาเบี้ยกินเบี้ยนะครับ เราไม่เอาขุนกินครับเราไม่สนใจแล้วก็เดินเบี้ยเม็ดขึ้นไปเพราะเราจะกินขุนนะครับตำแหน่งนี้ก็คงแก้ยากพอสมควรครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจหงายเบี้ยครับหงายเบี้ยเพื่อให้เราติดเรือเขาจะเอาเบี้ยเอาเรือมาลุกเรา มันจะยืดเยื้อครับตำแหน่งนี้ก็เลยนะครับดันขุนขึ้นไปตรงๆนะครับ คู่ต่อสู้ หมุนเบี้ยหงายครับ คงจะไม่เห็นนะครับว่าตอนนี้โดน ทำจนครับลอดคอม้านะครับ ก็ไก่เก้าฟ้าก็เอาเรือไป รุกนะครับ จนในตำแหน่งนี้นะครับคู่ต่อสู้ก็แพ้ไปนะครับ แผ่นแรกไก่เก้าฟ้าเป็นฝ่ายชนะนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทาง YouTube ก็ดีนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า และก็ทาง TikTok ไก่เก้าฟ้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ท้ายคลิปกันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า